กลับเข้าสู่รายการกล้าท้ารวยในช่วงที่2ครับผมยังอยู่กับทางด้านคุณนพจันมิตรและคุณชานนท์ยาสมานครับ ผมอยากถามทั้งสองท่านว่าหลังจากนี้ไปเราจะขับเคลื่อน องค์กรแล้วก็สายงานของเราเพื่อให้ถึงเป้าหมายยังไงบ้างครับคุณชานนท์ก่อนครับ
ก็คือว่านะครับในการขับเคลื่อนนะครับเราก็ใช้เกี่ยวเรื่องของสื่อวิทยุเป็นหลักอยู่แล้วนะครับเนาะเพราะว่านะครับสื่อวิทยุเนี่ยนะครับเขาอยู่ในพื้นที่
อืมครับผม ในพื้นที่
นะครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับสื่อวิทยุเนี่ยนะครับเป็นตัวขับเคลื่อนที่สำคัญที่สุดด้วยนะฮะ
ครับ เข้าถึงด้วยว่างั้นนะครับ
ใช่เข้าถึงนะครับเพราะว่าหนึ่งอย่างคือในตัวของวิทยุเองเนี่ยนะครับเขาจะมีกลุ่มของแฟนเพลง
ครับ อ่าครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มของแฟนเพลงมิตรรักแฟนเพลงคือเยอะนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไป
อืมครับผม
follow เกี่ยวกับเรื่องของว่าอ้าวคุณถ้าเผื่อคุณพร้อมที่จะ เกี่ยวกับเรื่องของจัด มิตรรักแฟนเพลงของคุณนะครับก็
อ่าครับผม
แจ้งกับบริษัทมานะครับพร้อมกันนั้นนะครับเราก็
อืมครับ
ไปติดตามผลผู้ที่นำสินค้าไปใช้
อืมครับผมตรงนี้นี่สำคัญเป็นอย่างยิ่งใช่ไหมครับ
นะครับแล้วก็ไปถาม ใช่ใช่ไปทำไปดูว่าไอสิ่งที่เขาใช้แล้วนะมันเป็นอย่างไร
อืม ครับ
นะครับนะตัวนี้นะครับมันตอบโจทย์ได้เพราะว่าอย่างแรกนะครับก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยสินค้าสุขภาพมันก็ดีนะครับแต่ที่สำคัญนะครับ
อืม อืม ครับ
สินค้าเกี่ยวเรื่องเกษตรเนี่ย
อืม
นะครับพืชเนี่ยมันไม่สามารถที่จะโกหกเราได้
ใช่ครับต้นไม้โกหกไม่เป็น
นะครับเพราะฉะนั้น ไม่เป็นครับไม่เป็นเพราะมันไม่มีปากอ่ะมันมีปากไปแต่มันพูดไม่ได้
ครับผม ครับผมเถียงไม่ได้ด้วยอะไรไม่ได้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับที่สำคัญนะพอใช้ไปปุ๊บมันเห็นผลเอ้ามันเห็นผลปุ๊บเนี่ยเราสามารถจะไปดูได้เฮ้ยมันเป็นอย่างนั้นจริงมันสามารถจะกระจายแล้วก็แตกยอดไปได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับนี่แหละครับเขาเรียกว่ารวยทะลุ
ครับ อืม อืมครับ ลากหญ้าโอ้โหตามคอนเซ็ปต์บริษัทเลย
รากหญ้านั่นเอง ครับ
ครับผมทางด้านคุณนพล่ะครับจะมีการขับเคลื่อนแผนงานยังไงเพื่อให้ถึงเป้าหมายครับ
อันนี้ถ้าเราได้จัดประชุมนะครับโอกาสข้างหน้านี้
อืมครับ อืม
เราก็จะตามผลหรือ ให้สมาชิกของเรา
ครับ
เข้าถึง
อืม
สินค้า
ครับ
นะครับแล้วก็ จะให้ สมาชิกของเรา เรียบ ใช้
ใช้สินค้าใช้ผลิตภัณฑ์ว่างั้นเลยครับดีไม่ดีคือบอกกันตรงๆครับผม
ผลิต ครับใช้ผลิตภัณฑ์ ครับ บอกกันตรงๆแล้วก็
ครับ
ให้ ขยาย
อืมครับ
นะครับ 1 ต่อ 2 นะครับ
ครับ
นี่
ฟาสแท็กเลย
ครับผม
ครับผม
1ท่านแนะนำ2ท่าน
ครับ
นะครับเพื่อความสำเร็จของ สมาชิกของเรา
ครับ ยากไหมครับหนึ่งท่านแนะนำสองท่านเนี่ยยากไหมครับ
และเรา ผมว่าไม่ยากนะครับ
คุณนพมองว่า
ไม่ยากครับ
ครับ เพราะ
หนึ่งแนะนำสอง
ครับผม
นะครับแล้วก็ไปเรื่อยๆแนะนำไปเรื่อยๆเพราะว่า
อืมครับ
เกษตรเราเยอะอยู่แล้ว นะครับ
อืมใช้กันอยู่แล้วว่างั้นนะครับ
ใช้กันอยู่แล้วก็ให้แนะนำว่า
อืม
ตัวนี้ดีนะตัวนี้ดีนะแนะนำให้ใช้1
ครับ
ต่อ 2 อันนี้ก็จะ
อ่าครับ
ประสบความสำเร็จได้เร็ว
ครับผมครับนี่ตามแผนงานฟาสแท็กเลยครับไปดูทางด้านคุณชานนท์บ้างครับวันนั้นคุณหมอเรียกว่าตั้งกลุ่มย่อยๆในเรื่องของการตอบปัญหาสุขภาพเลยที่
นะครับ ครับ
ใช่
อำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพู
ใช่ ใช่ครับใช่
เรียกว่าแสดงว่าชาวบ้านเราลากหญ้าเราเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนี่เยอะมากใช่ไหมครับคุณชานนท์
ครับ เยอะสิครับเพราะเนื่องจากว่านะครับโดยปกติแล้วเนี่ยนะฮะ สุขภาพของเกษตรกรเนี่ยนะครับไม่ใช่ว่าไม่สำคัญนะฮะ
อ่าครับผม
ทุกคนมีร่างกายกันหมด
อืมครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเกษตรกรเองก็มีปัญหาเกี่ยวเรื่องของร่างกายของเขาเช่นเดียวกันนะครับเนาะเพราะว่านะครับมาการเสื่อมของร่างกายมันมีอยู่แล้ว
ครับ อืมครับ
แล้วแถมว่าทุกวันนี้นะครับที่ว่าเขาใช้เกี่ยวเรื่องของสารพิษสารเคมีอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมันเข้าไปสะสมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ
อืมครับผม อืม
คุณหมอเนี่ยนะครับเป็นผู้ที่สามารถที่จะตอบโจทย์ได้แล้วที่
คือบริษัทเรานี่ครบเครื่องอย่างนั้นเลยว่างั้นเลย
ใช่ครบเครื่อง
สามารถนำ คุณหมอนี่ไปตอบคำถามได้ถึง
ใช่แล้วที่สำคัญ
ชาวบ้านเลย
คุณหมอเนี่ยนะครับมาจากโรงพยาบาลที่ไม่ใช่แบบโนเนม
ไม่ใช่ธรรมดาไม่ใช่โนเนมด้วยนะครับผม
ใช่โรงพยาบาลรามาเลยนะครับ
ครับผมอืมครับ
ที่สำคัญเนี่ยตัวนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับปัญหาตัวนี้นะครับสามารถ
อืมครับ อืม
ตอบโจทย์ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผลิตภัณฑ์ก็สามารถที่จะดูแลสุขภาพของเกษตรกรได้เช่นเดียวกันนะครับนี่แหละครับเขาเรียกว่าทะลุรากหญ้าเช่นเดียวกัน
อืมครับผม อืม อืมครับ ทะลุรากหญ้าเช่นเดียวกันว่างั้นเลยแล้วสินค้าเราซื้อง่ายขายคล่องว่างั้นนะครับ
<laughs> ใช่ ใช่ ซื้อง่ายขายคล่องมันไม่แพงไงครับสามารถจับต้องได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่านะครับเรา
อืม ครับ
เสียเงินร้อย
ครับ
นะครับนะฮะเพื่อรักษาสุขภาพนะครับกับเสียเงินหมื่นเป็นแสนเพื่อที่จะไป
ครับ อืม รักษา
รักษา
นี่โอ้โหไม่ไหวนะครับ
เลือกเอาครับเลือกเอาครับ
ไม่ไหวนะครับเนี่ยใช่ไหมครับ
ใช่ไหมครับ แล้วที่สำคัญคือมันไม่สามารถไปต่อไปทำงานหรืออะไรต่างๆได้มันนอนอยู่อย่างนั้นนะฮะ
ครับ อ่า ครับ
แล้วมันจะมีความสุขตรงไหน
พอเป็นขึ้นมานี่มันลำบากใช่ไหมครับ
ครับ มีเงินก็ต้องมารักษาตัวใช่ไหมครับแต่ถ้าเผื่อสมมติว่าเรารักษาสุขภาพไปด้วยนะครับ
อื มครับ ครับ
เรามีความสุขกับการใช้ชีวิตด้วยนะครับ
อืมดูแลก่อนดีกว่าใช่ไหมครับ
ใช่ครับนะฮะครับใช่
อืมครับ ครับ
ปัญหาทุกปัญหาสามารถตอบโจทย์ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวลดน้ำหนักเองก็ดีนะครับนะหรือว่าตัว
อืม อ่าครับ
B1 นะครับซึ่งเกี่ยวเรื่องของภายในของผู้หญิงนะครับนะตัวนี้นี่ก็เด่นของเขาอยู่นะครับนะตัวนี้อ่าฮะ
อืม อ่าครับผม อืมครับครับครับมาทางด้านคุณนพบ้างครับ ได้ทดลองใช้สินค้าไปแล้วมีแผนที่จะ จัดประชุมจัดงาน
ครับ
มีการวางเป้าหมายยังไงบ้างครับคุณนพครับวันนี้ ฟาสแท็กว่าสำเร็จหรือเปล่า
เป้าหมาย คิดว่าสำเร็จครับ
อืมเพราะอะไรครับปัจจัย
หนึ่ง หนึ่ง <coughs> หนึ่งหนึ่งท่านออกสอง
ครับผม
นะครับสมมุติ 100ท่าน
ครับ อืม
เป็น300ใช่ไหมฮะ
อ่าครับ
น่าจะทะลุรัดหญ้าได้เร็ว
ตอนนี้ มีถึง10ยังครับเนี่ย
ตอนนี้เลยครับ
ครับผม
เยอะมาก
เยอะมากเลยครับ
<laughs> ตอนนี้เยอะมาก
เยอะมากเลย
ครับ
คือพร้อมเราพร้อมที่จะเตรียมงานจัดประชุมเลยว่างั้นนะครับ
ครับครับก็กิ้งก้างกันเข้ามาว่าจะไปที่ไหนที่ไหน
อืม อืมครับผม
นะครับ ก็กำลังฟอร์มทีมกันว่าจะเอาที่ไหนดีนะครับว่าทางไหน
อืม ครับ
จะสะดวกกว่ากัน
อืม
นะครับ
ครับ แล้วเราวางเป้าหมายจะประสบความสำเร็จกับ New KC Life นี่นานขนาดไหนครับ
Fast Track ของเราก็
ครับ
กี่เดือนนะคุณแม็ก
3 เดือน
3 เดือนแสนใช่
3 เดือนใช่ไหมฮะ 3
ครับผม
3 เดือนแสน
เดือน ไม่น่าเกิน3 เดือน
ไม่น่าเกิน3 เดือนใช่
ครับ
ครับผม
ไหมครับครับทางด้านคุณชานนท์บ้างครับหลังมีการจัดประชุมโอ้โหเห็นภาพ
ครับ
เกษตรกรแล้วก็ชาวบ้านระดับรากหญ้าเข้ามาร่วมงานกับ
ครับ
New KC Life
ครับ
มองเงินแสนไกลแค่ไหนครับ
โอ้
ไกลไกลแค่ไหนครับ
<laughs> ทุกคนทุกคนก็บอกว่าเงินแสนเหรอโอ้จิ๊บจิ๊บ
ครับ จิ๊บจิ๊บ คือมาทำ New KC Life นี่ทุกคนมองเงินแสนเป็นเรื่องจิ๊บจิ๊บไปแล้ว
<laughs> ครับ ใช่ใช่ครับเพราะเนื่องจากว่านะครับสินค้ามันตอบโจทย์อย่างที่ว่าที่ผมอะไรอัดเทปรายการมาเบื้องต้นนะครับเนาะ
ครับผม
ผมเน้นเรื่องสินค้าก่อนนะครับแผนเนี่ยนะครับนะมันเป็นผลพลอยได้ผลบวก
ครับ ครับ
นะครับผลบวกนะครับเนาะ
ครับ ถ้าสินค้าไม่ดีการขับเคลื่อนทางด้านแผนก็ไม่เกิดใช่ไหมครับ
อ่า มันก็ไม่ได้ใช่ใช่ครับและสิ่งสำคัญนะครับเนาะ แผนมันง่ายนะครับใครบ้างนะครับถึงว่าเราทำกันแค่สองข้างใช่ไหมครับมือ
ครับผม
ใช่ครับ
สองข้างใช่ไหมครับแค่สองคนนะครับที่เราจะมาทำกันแค่นั้นเอง1 แตก2นะครับ
ครับ ครับ
Fast Track 127นะครับแค่นี้เองครับเรื่องง่ายๆใช่แล้วที่สำคัญที่
ครับผม ครับ มองเห็นเงินแสนมองเห็นทะลุไปแล้วว่างั้นนะครับ
จริงๆแล้วตัวผมเองเนี่ยนะครับ ผม ไม่ใช่ตัวผมเองนะครับลูกทีมผมเอง
ครับ ลูกทีมว่างั้นนะครับ
<laughs> เขามองเห็นว่าเนี่ยจะได้เงินแสนนะคุณรีบทำรีบลงมารีบมาช่วยเลย
คือลูกทีมกลายเป็นแบบว่ามองทะลุแล้ว
<laughs> ครับ ใช่กระตุ้น
ครับผม
ตัวผมเองเลยว่าโอ้โหเนี่ยคุณแม็กมาเราจะรวยเป็นแสนเป็นล้านกันเลยนะเนี่ยคุณรู้ไหมอ้าวจริงๆนะครับอ้าวจริงๆนะฮะตรงนี้
ครับ ขนาดนั้นเชียว
เขามากระตุ้นผมเลยบอกเฮ้ยคุณแม็กช้าไม่ได้นะ
ต้องรีบนะต้องรีบใช่ไหมครับ
ช้าไม่ได้นะอย่างเงี้ย
ครับผม
เขาบอกอย่างนั้นกันเลยทีเดียว
แสดงว่าสัมผัสแค่นิดเดียวเอง
<laughs> ใช่ครับ
มองทะลุแล้ว
ครับครับ
โอ้โหเรียกว่าง่ายมากเลยนะครับเนี่ย New KC Life เนี่ย
ใช่ ใช่ครับใช่ครับแล้วอีกอย่างหนึ่งคือไอตัวที่อย่างที่ผมบอกนะครับเนาะไอคือตัวเกษตรนะครับก็เป็น
ครับสินค้าเกษตร
ตัวที่นั่นอ่ะ
ครับ
อย่างที่ผมบอกไปเบื้องต้นนะครับมันตอบโจทย์ได้เพราะว่ามัน
มันตอบโจทย์เกษตรกร
พืชมันโกหกไม่ได้ไงเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับพอพืชโกหกไม่ได้ปุ๊บ
ครับผม ครับ
โอ้โหเขาตื่นเต้นใหญ่เลยนะ
ครับผม
<laughs> ตื่น
มองทะลุไปเงินแสนเงินล้านไปเลย
ใช่ ตื่นเต้นใหญ่เลยนะอยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายในแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยด้วย
ครับผม ขนาดนั้นเลยข
<laughs> เอางั้นเลย
อขายคนเดียวว่างั้นนะครับ
ขอใครก็ได้
<laughs> เรียกว่าเขามันอกมั่นใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะ
โอ้เอาขนาดนั้น ใช่ใช่เขาบอกว่าโอ้โห
ครับผม
คุณแม็ก
ขอคนเดียวเลยได้ไหม
ขอคนเดียว
<laughs> โอ้เรียกว่า
บอก
ลูกทีม คุณยานนท์นี่เรียกว่าใจถึงมากเลยมั่นใจมากเลย
ครับแบ่งเขาบอกแบ่งกันบ้างเถอะ
<laughs> ให้คนอื่นรวยบ้างว่างั้นนะครับ
ใช่ประมาณนั้นเลยโอ้โหแบบตื่นเต้นมาก
ครับ กะขายคนเดียวทั่วประเทศ
ใช่ครับโอ้โหเขามองเห็นแล้วมัน
โอ้โห เรียกว่าตอบโจทย์
ใช่ใช่ใช่ครับเขามองเห็นแล้วก็แบบเขาไม่อยากพลาดโอกาสนะฮะอืม
ครับ ครับคือจังหวะดีอะไรดีทุกอย่างเลย timing ดี
<laughs> ใช่ ใช่ใช่
เรียกว่าแล้วก็มาเป็นคนแรกๆด้วย
ใช่ครับใช่ครับรหัสต้นๆด้วยนะครับก็เลยเขาก็มีแบบเกี่ยวเรื่องแล้วตอนนี้ครับรหัสก็ยังไม่มากนะครับพูดถึงยังไม่ถึงพันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผู้ที่กำลังมองหาหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของมองหาโอกาสอย่าปล่อยโอกาสให้หลุดมือไปนะครับโอกาสรวยของคุณยังมีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรีบโทร
ครับผม ครับผม ครับ
มาหรือว่าตัดสินใจนะครับลง Fast Track หรือว่า
อืม
มาทำงานร่วมกันนะครับ
อืมครับ
โอกาสเนี่ยนะครับอยู่ข้างหน้าคุณแล้วนะครับคุณจะคว้าหรือว่าคุณจะปล่อยให้มันเลยผ่านไปนะครับ
อืม อืมครับผม
ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณแล้วนะครับโทรศัพท์เนี่ยนะครับอยู่หน้าจอนะครับ
อืม อ่าครับผม
โทรศัพท์มือถือก็มีกันทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นรีบกดเลยนะครับ
อืม ครับผม อ่าครับ
<laughs> อย่าช้า
เรียก เรียกว่าโอกาสมาถึง
ใช่
บ้านแล้วว่างั้นนะครับ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ครับผมถ้าช้านี่เจอลูกทีมคุณชานนท์เอาไปหมดเลยนะครับ <laughs> เพราะตั้งใจที่จะขายคนเดียวเลย
จริงๆแล้วเราก็อยากจะสร้างทุกคนนะครับนะ
อ่าครับผม
นะครับสร้างทุกคนก็อยากจะกระจาย
ครับโอกาสนี้เปิดกว้างสำหรับทุกคน
เขาเรียกว่ากระจายรายได้นะครับกระจายรายได้ครับ
อืมครับผม ครับตามแนวทางของบริษัทอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เราไม่กระจุกแหละรายได้เราไม่รวยคนเดียวเพราะเราต้องรวยกันทั่วถึงกัน
อ่า ครับผม เออครับรวยทะลุรากหญ้าพร้อมๆกันทั่วประเทศ
นะครับ ถูกต้องครับ ใช่ครับใช่
ครับ สุดท้ายอยากให้ทั้งสองท่านฝากถึงผู้ชมทางบ้านหนะครับกับการเข้ามาร่วมงานกับ New KC Life ครับคุณนพก่อนครับ
ครับถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่ชมรายการอยู่นะครับ ต้องการที่จะ ทำงานร่วมกับ New KC Life หรือทีมผม คุณแม็กก็แล้วแต่นะครับก็เหมือนจะเป็น พี่น้องกันแล้วตอนนี้นะครับ เราจัดที่ไหนก็เราจะไป ช่วยกันผลักดันให้ประสบความสำเร็จทุกๆคนทุกๆท่านนะครับไม่ว่าพูดไม่เก่งหรือทำงานไม่เก่งเราก็จะช่วยผลักดันให้ ประสบความสำเร็จทุกคนเลยนะครับ
อืมครับครับคุณแม็กครับคุณจานนท์ครับ
ครับตอนนี้นะครับก็อยากจะฝากกับผู้ชมทางบ้านนะครับนะถ้าเผื่อสมมุติว่าเรายังตัดสินใจไม่ได้นะครับลองโทรเข้ามาสอบถามดูก่อนนะครับนะตัวนี้นะวันนี้นะครับเราขายความเป็นจริงเราไม่ได้ขายเพื่อหลอกลวงใครนะครับ
อืมครับ
แล้วเห็นผลมาจากหลายๆพื้นที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ
อืม
เพียงแค่คุณเปลี่ยนความคิดชีวิตคุณจะเปลี่ยนครับ
อืม
รวย ทะลุรากหญ้า
ลากหญ้าครับ
แน่นอนครับ
ครับ ครับผมครับนั่นก็คือเรื่องราวดีๆของทั้งสองท่านนะครับที่นำมาบอกเล่า กับผู้ชมทางบ้านนะครับหลังจากที่ทั้งคู่นี้ขับเคลื่อนแผนงานกับ New KC Life เรียกว่าตอนนี้นี่แทบจะมองเห็นเงินแสน ใกล้ๆแล้วนะครับสำหรับทั้งสองท่านครับซึ่งวันนี้ต้องขอขอบคุณทางด้านคุณนพจันมิตรและคุณชานนท์ยาสมานมากครับที่ให้เกียรติร่วมรายการกับเราครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
ครับพบกับรายการกล้าท้ารวยได้ใหม่เป็นประจำทุกวันนะครับสำหรับวันนี้ผมพร้อมทีมงานต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ